สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับ นี่ครับตัวแรงของทีมงานครับ เมกา โห สารพัดประโยชน์นะครับคันนี้ เห็นว่ากระบะกว้าง3 เมตร 40สงวนศักดิ์ครับ สวยจัดสวยจัด โอ้โห คันนี้วิ่งดินวิ่งหินด้วยนะครับชุดก่อนโหผมไปถ่ายคลิปไม่ทันจมล้อหน้าเห็นทีมงานบอกว่ามันหนักเนาะมันหนักหนักเครนด้วยครับ ยางนี้น่าจะเป็นขอบ 19.5 หรือเปล่า เนี่ยครับ265 70 R 19.5 8 น็อตครับ แรงจัดคันนี้พี่น้องผมเจอแล้วครับแต่ไม่มีโอกาสจังหวะได้ถ่ายคลิป นี่น่าจะเป็นรอยหินนะ ถลอกมาแล้วครับ ส่วนวันนี้รถมิก ยางแตก ตอนนี้ก็ปะยางเสร็จแล้วครับ ให้เด็กน้อยตัวดำจัดการ สุดยอดครับคันนี้ สวยสวยสวย อ้วนหมดแล้วนี่ ทำงานหน่อย ทำงานหน่อย
หินเนี่ยใช้รถเขายอดหินน่ะนะ
บอ อ๋อ ทำงานตลอดใช่ไหมนี่ โอ้จานอาร์ต นี่ครับอาจารย์มาครับ ทีมงานเกียรติขจรไปไหน โอ้คนบ้ายืนคุยคนเดียวเนาะ โอ้ ยา ดูมันทำหน้า ลุงเขาให้ไปขับรถทัวร์ไม่ยอมไปไหมเขาจะเอาไปจริงๆอ่ะ เขาให้เปอร์เซ็นต์คนละครึ่งเลยได้ค่าขับ พี่น้องเขาอ่ะ มันไม่ไป ไปยังไง ได้วะฮะ ฮะ ใครนะ
ไปย้ายก็กองอยู่ไหม
ตอนนี้นะ คนเยอะบ่
ยิงอะไร
อ๋อ คนเยอะไม่ไปแล้วกลัวไม่ไหม้นะ ไม่กลัวจังหวะเขา GPR เขาจะมาทางนี้นะ
โว้
มันหล่อนะนี่ ไม่ได้เจอกันนานหล่อมากดูลุงหล่อมากเลยครับโอ้โหแต่ละคนแต่นี่ท้องเหรอท้อง โอ้สมบูรณ์สมบูรณ์ ฮะ เออ นี่ใส่กางเกงในไหมนั่น ไม่ได้ใส่มั้งนั่น เฮ้ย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 
ใจ
ฮะ ต้องใส่ใช่ไหม อีก3 เดือนป้ายแดงมา อีก3 เดือนป้ายแดงมา
เราฝากแอนตลาดก็เที่ยวเลยนะ
โอ้ขันมาเป็น6น็อตพอดีเลยเอาล้อนี่ใส่เนาะ เข้ามาเป็น6น็อตรีโว พอดีเลยล้อนี่ใส่เนาะ เออใช่ รุ่นเก่ามัน5เนาะพวก
ครับ
5หรือ6
โอเค
รีโวอ่ะ6เลยเมื่อวานพี่เปลี่ยนก็6ยิงเลย ยิงดูดิ ใส่ล้อด้วย นี่แจ็คใส่มาหมดเท่าไหร่ลุง แจ็คใส่มาหมดเท่าไหร่
7 7 7
ฮะ ใหม่บ่ ทั้งหมดใหม่ทั้งหมดเลย
ยางเปอร์เซ็นต์
อ๋อยางมือสองแต่ล้อใหม่ โอ้ยางถ้ายางเตี้ยแบบนี้มางัดแถวบ้านนอกเราลายหมดเลยตอนใส่มันไม่ลายหรอก แต่ถ้ามันรั่วเราปะไอ้สายไหมเอานะ ไม่ต้องงัดถ้าไม่จำเป็นนะมันจะลาย BRC ฮะ หล่อเนี่ย สุดแจ็ค ฮะ ล็อกหรือเปล่า โอ้โหล็อก
นี่ปากโจ๊กซิ่งได้ครับ
ซิ อ๋อมันซิ่งตรงที่มันล็อกไม่ได้ใช่ไหม
ล็อกได้
อันนี้ซิ่งบ่ อันนี้ฝากระโปรงซิ่งบ่
แล้วโกง
ฮะ
ชนตูดเข้ามาหรอก
ชนมาบ่
เจ็บมันถูก
ฮะ
ไม่นี่อะไรเนี่ย
อ๋อข้างหน้านี่ก็เปลี่ยนบ่
ไฟเฟยเป็นเลย
ฮะ <laughs> หาแต่เรื่องเนาะ ฮะ หาแต่เรื่องเนาะโอ้ ไม่ได้เจอกัน5 เดือนแล้วมั้งนี่ดูอ่ะพุงออกเลยลุง ท้อง <laughs> ผู้หญิงผู้ชายพี่ ตูดก็พอตูดดิตูดก็ออกดิ
อ่านกินตูดไป
<laughs> พุงออกตูดก็ล้นอีกโอ้
งานการไม่ทำเนาะเดินไปเดินมาอยู่
เออ เดินไปเดินมายกทำไมแขนอ่ะตักหน่อยวะ
เดินมายกแขนเดินได้นี่ ตูดตูดเอาบอกตูดเอา
ตูดเอา ลากเอาเลย โอ้ ฮะ เดี๋ยวจะให้เด็กน้อยตัวดำยิงล้อนะครับ ลุย เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเชียงราย จะพาเขาไปเที่ยวเชียงรายวันเสาร์นี้
ไปทำอะไร
ไปเก็บลำไย สวนของน้าน่ะ7 ไร่ มันดกนะ เราไปเก็บก่อนไปเก็บเฉยๆอ่ะ เพราะว่าพวกเราเหมาเขายังไม่เข้านะ เขาบอกนะบอกว่าต้นเดียวอ่ะเอาไม่หมดรถหรอก กิ่งแทบหักนะ ดกจริงๆครับ โอ้เป็นอยู่แน่นี่ไหม เป็นแน่ทวนนี่ปีหน้าไม่ได้วิ่งดินเนอะป่ายาง เม่ปีหน้าป่ายางวะเมื่อไหร่ได้ดิน ป่ายางป่ายาง วิ่งอยู่เดี๋ยวผมไปวิ่งเองให้เขาป่ายาง เออเม่ ป่ายางเนอะเดี๋ยวพี่ไปแล่นดิน โอ้ยาง10 เส้นมันงัดคนเดียวนะ10 ล้อน่ะผมไม่ได้งัดเลย ผมไม่ทำอย่างอื่นนะมันงัดคนเดียวเลย เก่งของมัน อู้ ตูดใหญ่เนาะสูงยาวเขาดี ไอ้ยอย่าใส่ตูดโชว์อีก <laughs> สูสีกับพี่อาร์ตเลยนี่ พอ แจ๋ว ปูนเต็มรถนะครับ โอ้แผ่นใหม่ อุดหนุนเข้ามาได้ครับ นี่ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ